สวัสดีค่ะ พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับยายผึ้งแบ่งปันอีกแล้ว มื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเปิดราคาควายเด้อค่ะ เป็นคอกควายของแม่ใหญ่แหลวพิกัดก็อยู่บ้านดอนเสาโฮง ตำบลเมืองเดชอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลเด้อค่ะ เพิ่นก็มีควายมาเปิดราคาหลายโตเด้อค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวไปทักทายแม่ใหญ่แหลวกันก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะแม่ใหญ่แหลว
จ้าหวัดดีจ้าแม่แล้วอยู่บ้านดอนโซห้อง
มีมาจากโตมื้อนี้
มีแปดตัว
แปดโตเด้อค่ะ
จ้า
มาเบิ่งตัวแรกของเพิ่นแล้วค่ะเนี่ย
จ้า ตัวแรก
ตัวแรกนี่เพิ่นให้ลูกมาจากโตแล้วค่ะเนี่ย
บ่คันได้พ่อโตเป็นแม่สาว
แม่สาวท้องแรกบ่ค่ะ
แม่น
ท้องได้จักเดือนนี่ค่ะ
ท้องนี่สองเดือน
สองเดือนผสมยังไว้
ล้านห้าแสน
ล้านห้าแสนเด้อค่ะ มีใบมีหลอด
จ้า
เดี๋ยวพาเบิงอ้อมๆตัวเพิ่นเด้อค่ะ เพิ่นซื้อหยังนี่ค่ะไม่ใช่แล้ว
ชื่อ น้องตาล
น้องตาลผสมล้านห้าแสนนะคะ ใส่เบิงหน่อยค่ะ
จ้า
เบิงใบหน่อยค่ะไม่ใช่แล้ว
จ้า
ล้านห้าแสนหมุนขางน้ำมั้งล่ะ ผสมเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกาหกสี่เด้อค่ะ
จ้า
กำหนดคลอดสิบตุลาหกห้า
จ้า
เดี๋ยวพาเบิ่งหางเพิ่นเด่นหนึ่งเบิ่งเล็บเพิ่นเด้อค่ะ
อิตการตัวนี้ แม่ตะการ
แม่ตะการ
จ้า
สูงประมาณเท่าใดนี่ค่ะ
สามสิบสอง
ร้อยสามสิบสองแล้วค่ะ
คนห้นจอยหลง
แม่แล้วเปิดราคาเท่าใดนี่ค่ะ
เปิดไปเก้าหมื่นแม่นี่เกษตรกร
เก้าหมื่นบาทเด้อค่ะ
หามาส้มมีเกษตรกรสองตัว
ราคาเกษตรกรค่ะเพนนะมีอยู่สองตัวราคานี่
ราคาเกษตรกร
เก้าหมื่นบาท มีใบมีหลอดผสมล้านห้าแสนเด้อค่ะ เก้าหมื่นเด้อค่ะ
จ้า อ่า
เขางามเนาะค่ะเนาะ
เขางามเรียบสวย
เล็บสวยค่ะ
โตต้นสวย
เดี๋ยวไปเบิ่งตัวที่สองกันเลยค่ะ มาเบิ่งแม่ที่สองกันเลยเด้อค่ะ แม่ที่สองนี่ให้ลูกจักโตแล้ว
เป็นแม่สาวท้องแรก
แม่สาวท้องแรกคือกันเด้อค่ะ สูงเท่าใดนี่ค่ะ
สูงร้อยสามสามสิบสองคือกันนี่ล่ะ
ร้อยสามสิบสอง แม่เพิ่นเป็นแม่บ้านๆเนาะค่ะ
เป็นแม่พื้นบ้าน
เล็บก็ใส่ได้อยู่เด้อค่ะท้องแล้วจักเดือน
ท้องแล้ว ห่วยซื้อเพิ่นมาประมาณสี่ห้าเดือนแล้วล่ะนมไข่แล้ว
โอ้ท้องได้สี่ห้าเดือน ผสมยังมากค่ะ
สมพอพื้นบ้าน
ผสมพอพันธุ์บานๆเฮาเด้อค่ะ นมกับสี่เต่าอยู่เด้อค่ะ
สวย พี่นะ ดีเนียน
หนาแน่นตัวอ้วน
ดีบ่ปุ่มเลยแหละ
อุ้ยบีบบุม ห้องเท่าใดเนี่ยค่ะไม่ใช่แล้ว
แปดหมื่น
ห้องแปดหมื่นแล้วค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งหนาคน
ค่าซื้อทอง
แปดหมื่นบาทท้องได้สี่ห้าเดือนแล้ว
แม่น คิดว่าสี่ห้าเดือน เพิ่นซื้อมาคือกันเพิ่นว่ามันหอยมันท้องต้นเลยว่าสินมไข่แล้วเลยว่า
ท้องจนนุ่มไข่ละค่ะคนนะ
อือ
แปดหมื่นบาทเชื่องหูจะคว่ำ มาเบิ่งตัวที่สามเด้อค่ะเนี่ย ตัวที่สามเล็บงามดีนะ ตัวที่สามให้ลูกจักโตละค่ะเนี่ย
แม่สาว
แม่สาวท้องแรกคือกัน
แม่น
สูงเท่าใดนี่ค่ะ
สูงร้อยสามสิบหก
สูงร้อยสามสิบหกเด้อค่ะแม่นี่ แม่สาวท้องแรกสูงร้อยสามสิบหก ผสมยังไว้นี่ค่ะ
สมนี่เจ้าล้านห้าแสนนี่แหละ
อ๋อผสมลานหัดแสงคือกันกับตัวแรก
แม่น
สูงร้อยสามสิบหกหางยาวดีอยู่ค่ะตัวนี้
เป็นสายอุดรตอนนี้
อ๋อเป็นลูกของสายอุดร
ค่ะ
มีใบมีหลอดอยู่ค่ะสายอุดร
บ่บ่มี
แต่ว่าเขาบอกมาอย่างสั่น
แม่น
งามเนาะตัวนี้เนาะ
สิโพนแท้เนาะห้อยเพิ่นเป็นสาวซื้อมาน้อยๆบัดนี้มาคราวเดียว มาผสมอยู่พี่
จักปีนี่ค่ะนี่ แม่สาวนี่
สามปี
สามปี เป็นราคาเท่าไหร่ค่ะตัวนี้
สองแสนสาม
สองแสนสามหมื่นเลยค่ะ สองแสนสามหมื่นบาท แล้วเบิ่งตัวที่สี่เพิ่นเด้อค่ะ
ตัวที่สี่
ตัวที่สี่ ตัวที่สี่แม่สาวท้องแรกคือกันบ่
แม่นเพื่อพึ่งผสม
แม่สาวท้องแรกเด้อค่ะนี่ เบิ่งเล็บค่ะเพิ่งผสม
แม่นฮู้
ข้อสามอ่องเด้อค่ะตัวนี้ ผสมได้จักมือแล้ว
วันที่เท่าใดล่ะเบิ่งก่อน
ผ่านรอบยัง
ยังยัง
บ่ทันผ่านรอบเด้อค่ะผสมยังไหวค่ะ
ที่ห้า ที่ห้าเดือนนี่
อ๋อเพิ่งผสม
แม่น
ผสมยังไหวค่ะนั่น
ล้านห้าแสนคือกัน
ล้านห้าแสนคือกันมีใบมีหลอดเด้อค่ะสูงเท่าใดค่ะนี่
สูงร้อย สามสิบแปด
สูงร้อยสามสิบแปดเด้อค่ะ ห้องเท่าใดค่ะมีแล้วตัวนี้
ห้องเท่าไหร่สิบแปดสิบแปด
หนึ่งแสนแปดหมื่น
แม่น หูเชื่อง
หางงามอยู่ค่ะ หนึ่งแสนแปดหมื่นบาท
สวยสูงหูแห้ง
หูจะคว่ำแห้งค่ะเพื่อนนะ แต่ละตัวเชื่องเชื่องค่ะ หนึ่งแสนแปดหมื่นนะคะตัวนี้
จ้ะ
มีข้อสามอ่องคนค่ะตัวนี้ ใครสนใจฝ่าวมาหาเพิ่นเลยเด้อค่ะเนี่ยไปเบิ่งตัวที่หาเลยค่ะมาเบิ่งตัวที่หาของเพิ่นเลยเด้อค่ะ ตัวที่หานี่ให้ลูกมาจากตัวละค่ะเนี่ย
สองตัว
สองตัวแล้วเด้อค่ะ ในท้องนี่ตัวที่สามบ่
พอตัวที่สอง
ในท้องนี่เป็นตัวที่สองเด้อค่ะให้ลูกมาตัวหนึ่งแล้ว สูงเท่าใดนี่ค่ะ
สูงร้อย สามสิบเก้า
สูงร้อยสามสิบเก้าเด้อค่ะเบิ่งหางมันเด้อค่ะ
ผสมเก่าเจริญไว้
ผสมเก่าจะเลื่อนไว้เด้อค่ะ ผสมท้องได้จักเดือนนี่
อีกเดือนหนึ่งก็ออกแล้ว
ใส่เบิ่งนะ ผสมวันที่สิบเอ็ดมกราหกสี่ อาจารย์นิ้งมันคนผสมเด้อค่ะ ใกล้สิคลอดแล้ว อีกเดือนหนึ่งก็คลอดแล้วเด้อค่ะห้องเท่าไหร่นี่ค่ะไม่ใช่แล้ว
ห้องเก้าหก
สองแสนหก
แม่น
สองแสนหกหมื่นนะคะนี่ไม่ใช่แล้วบนห้องไว้ สองแสนหกหมื่นบาท
จากเล็บสวย
เล็บสวย
อ่างใหญ่ยังตื่นแล้วเขาไปกิโลยี่อยู่โพ่นบ่ค่อยเห็น
เชื่องกัน เชื่องขนาดค่ะแต่ละตัว
มาพี่ยมาพี่มาพี่
สองแสนหกหมื่นค่ะ
มาพี่ลูกหลานมาพี่
ตัวนี้เป็นตัวที่หาแล้ว
จ้า
ตัวที่หาเลยค่ะแล้วอีกสามตัวเดี๋ยวไปเบิ่งตัวที่หกกันเลยค่ะ มาเบิ่งตัวที่หกเลยเด้อค่ะเนี่ย ตัวที่หกเพิ่นให้ลูกจักตัวแล้วค่ะเนี่ย
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งแล้วตอนนี้ท้องลูกตัวที่สอง
แม่น
ท้องได้จักเดือนแล้วค่ะเนี่ย
ท้อง เมื่อก่อนมึกลืม วันที่สิบเจ็ด โอ้ ประมาณสี่เดือน
ท้องได้ประมาณสี่เดือนนะคะ
สี่ถึงห้าเดือนนี่แหละมัน
ท้องได้
วันที่สิบเจ็ดลืมเบิ่งในคลิปอันคลิปลูกชายอันผสมไว้น่ะนะ
ท้องได้ประมาณสี่ห้าเดือน
แม่นสี่ห้าเดือนนี่ล่ะ
ผสผสมหยัง
สมพ่อคนบ้าน
ผสมพอบานๆเด้อค่ะ สูงเท่าใดนี่ค่ะไม่ใช่แล้ว
สูงร้อย สี่สิบ
สูงร้อยสี่สิบเด้อค่ะ
สูงร้อยสี่สิบ เรื่องหูนะ
เบื้องหน้าเพิ่นก่อนค่ะนิดนึง
มาพี่ลูกมาพี่มาพี่มาพี่
สูงหนึ่งร้อยสี่สิบ
มาพี่ หู
ห้องเท่าใดนี่ค่ะไม่ใช่แล้ว
ห้องสองแสนเจ็ด
สองแสนเจ็ดหมื่น
สวยตัวนี้ยังเชื่องตัวของเชื่องสวยหนาอ่าง
ตัวนี้แห้งเสื่องแล้วค่ะพ่อนะสวยหนาอ่าง ผสมพอพันธุ์บานๆเท่าไหร่เด้อค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวที่เจ็ดเลยค่ะใกล้ๆกันเนี่ย ตัวที่เจ็ด ตัวที่เจ็ด ให้ลูกมาจากตัวละค่ะตัวที่เจ็ดเนี่ย
ซื้อเพิ่นมาคือกันกับเพิ่นว่าลูกสองตัวเพิ่นว่า
อ๋อเพิ่นว่าให้ลูกมาสองตัวแล้วเด้อค่ะนี่ ท้องไหมยัง
ท้องแล้วเพิ่นว่าห้าเดือนเพิ่นว่า
ห้าเดือนผสมพ่อบานๆไว้คือกันบ่คะ
แม่น
ผสมพ่อบานๆไว้คือกันเด้อค่ะ สูงเท่าใดนี่ค่ะแม่ใหญ่แหลว
สูงร้อยสามสิบเจ็ดเพิ่นว่า
สูงร้อยสามสิบเจ็ดเด้อค่ะ
อืมยังเรียกคนพร้อม
เปิดไว้ราคาเท่าใดคะนี่
เปิดไว้ เท่าสาม
สองแสนสาม
แม่น
เปิดไว้สองแสนสามหมื่นนะคะนี่ หนุ่มสีเต่าอยู่เด้อค่ะ สูงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด
สีเต่าเบิดบ่มีอันบ่มีตำหนิ
บ่มีตำหนิเด้อค่ะแต่ละตัว สองแสนสามหมื่นเชื่องเชื่องค่ะตัวนี้
เสียงเบิดสุโตอรด
เสื่องเบอร์สุโตเลยค่ะ แต่ละตัวก็มีหลายราคาเด้อค่ะไผมักราคาใดก็เบิ่งเอา ไป
มามาหาเมียแล้วได้
มาไม่ใช่แล้วได้ ไปเบิ่งตัวที่แปดกันเลยค่ะตัวสุดท้ายแล้วเด้อค่ะบันตัวให้ไหลเพิ่น ตัวสุดท้ายเด้อค่ะนี่ตัวแม่รักแม่คอกเพิ่นนี่เล็บงามขนาดค่ะตัวนี้ ลำดวน ลำดวนแม่สาวลำดวน แม่สาวลำดวนนี่ให้ลูกมาจากโตแล้วค่ะนี่
สามตัว
สามโตเบิ่งเล็บเด้อค่ะเล็บงามงาม สามโตในท้องนี่โตที่เท่าไหร่ที่สี่
ตัวที่สี่
ตัวที่สี่เด้อค่ะ สูงเท่าไหร่นี่ค่ะไม่ใช่แล้ว
สูงร้อยสี่สิบสาม
สูงหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะคะเดี๋ยวพาเบิ่งถ่ายเพิ่น เบิ่งหางเบิ่ง
ถ้ามันพูดกับวัดที่สี่นั่นล่ะ
แข้งขาเพิ่นนะคะ โตหนา หนังหนา อ่างดีขนาดค่ะ ห้องเท่าใดนี่ค่ะไม่ใช่แล้ว
เปิดหลังไหม
เปิดหลังไม่ค่ะบ่บอกผสมสร้างอุดรไว้
แมน
ได้จักเดือนละค่ะ
ได้หกเดือน
ผสมสร้างอุดรได้หกเดือนแล้วเด้อค่ะ ราคานี่ บ่บอกตอนนี้เด้อค่ะใครสนใจยังโทรมาหา
แมน
มีคนเคยให้ราคายังค่ะเนี่ย
ให้แล้วห้าสิบ
มีคนเคยให้เพิ่นเราหาแสนเด้อค่ะเพิ่นบ่ขายเอาคือบ่ฝ้าวขายนี่
โอ้ยเอาไว้เท่ากันนี่ละเอาไว้ให้มันเดินก็นี่ละ
เอาไว้ก่อนเพิ่นว่าเชื่องแห้งค่ะแม่ลำดวน เขางามขนาดค่ะ ตาแต้มแก้มจ้ำข้อสองอ่องพุ่นนะเพิ่นอัตลักษณ์ได้เบิด งามเนาะตอนนี้เนาะอึ้งลืงอยู่
ใหญ่อ่างใหญ่แห้ง
อ่างใหญ่แห้งค่ะ แม่ลำดวนนี่
ผู้นี้ก็เฮ็ดอันอยู่นี่ล่ะถ้าผู้ใดอยากกันก็มา
สูงร้อยสี่สิบสาม
หลังไม้
หลังไม้
ถ้าบ่มักคุยกันได้
ทำเป็นมากเด้อค่ะ คุยกันได้ ใครสนใจก็โทรมาหาแม่ใหญ่แหลวเลยค่ะ ขอเบอร์เลยค่ะแม่ใหญ่แหลว
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สองสองแปด
สองสองแปด
ศูนย์หกสามสี่
ศูนย์หกสามสี่แม่ใหญ่แหลวเด้อค่ะ
จ้ามาหาแม่แล้ว
บัดดอนเสาโฮง
ราคาย่อมเยาก็มี
ราคาย่อมเยากับมีตำบลเมืองเดชอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่ใหญ่แหลวหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า